สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด มีการประชุมนบข มีมติช่วยชาวนาไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จะมีการชงเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้อนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนการประชุมบอร์ดธกส ก็จึงจะอนุมัติแผนการโอนและทราบวันโอนต่อไป อย่างไรก็ตามจากการที่มีการประชุมนบขเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด พี่น้องชาวนาก็ หลายท่านก็ได้ คอมเมนต์มาว่า รัฐบาล ทำได้ไม่ดีเท่ากับรัฐบาลชุดก่อน ในการช่วยชาวนา ก็เปรียบเทียบไปถึงรัฐบาลลุงตู่บอกว่าก็ให้ไร่ละพันยี่สิบไร่มาโดยตลอด พอมารัฐบาลใหม่ชุดนี้ ไม่จริงใจในการช่วยชาวนา ก็พี่น้องชาวนาคอมเมนต์มาอย่างนี้ในโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกับพี่น้องชาวนาครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ก็ต้องเห็นใจรัฐบาลเขาด้วยนะครับเพราะว่ารัฐบาลเขา จะกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกคนละหมื่น นะครับก็กำลังดำเนินการอยู่ ก็ทำให้ งบประมาณที่จะจ่ายช่วยพี่น้องชาวนานั้นถ้าหากว่าจ่ายมากกว่านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องวินัยการเงินการคลัง จะผิดพรบวินัยการเงินการคลังอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ทำทำได้ยุ่งยาก แต่ถ้า ช่วยไร่ละพันไม่เกินสิบไร่เนี่ยมันจะทำได้ไวทำได้เร็ว นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พูดกันตรงไปตรงมารัฐบาลยังลังเลอยู่ว่าจะช่วยยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ที่รัฐบาลอนุมัติ คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้แล้ว แต่ทีนี้มันไม่ตอบโจทย์ไม่เป็น ไม่ชาวนาไม่ต้องการ ไม่ตอบโจทย์นี่จึงมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นไร่ละพันซึ่งกว่าจะปรับเปลี่ยนได้นั้นใช้เวลาพอสมควรเพราะรัฐบาลยังลังเลอยู่ เพราะว่ารัฐบาลชุดก่อนนี่ก็คือรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินเคยให้ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่บอกว่าจะให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ต่อมาก็มีมติคณะรัฐมนตรีบอกว่าจะ ในการช่วยเกษตรกรต่างๆจะให้ช่วยในลักษณะเพิ่มคุณภาพผลผลิต ที่ไม่ใช่เป็นการโอนเงินให้โดยตรงและไม่ใช่เป็นการประกันราคาทำนองนี้นะครับ เขาก็ยังลังเลอยู่นะครับจึงทำให้กว่าจะคลอดออกมาได้เกี่ยวกับมาตรการ ก็จึงจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เขาก็ให้ได้เท่านี้ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่นะครับก็รอฟังประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปก็คงจะไม่มีปัญหาคงได้ประมาณนี้แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามชาวนาก็ยังได้สองเด้งอยู่นะครับโดยเฉพาะในครอบครัวชาวนาที่ ครอบครัวใดที่เป็นครอบครัวชาวนา ก็จะได้เงิน ไร่ละพันนี่แหละสูงสุดไม่เกินสิบไร่หนึ่งหมื่นบาทอันนี้เป็นเด้งที่หนึ่งอยู่แล้ว อีกอย่างถ้าในครอบครัวชาวนาครอบครัวใด มีผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ก็ได้คนละหมื่นละหมื่นไปแล้วก็ถือว่าเป็นอีกเด้งที่สองนะครับ ในขณะเดียวกัน ครอบครัวชาวนาครอบครัวใดที่มีผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้ว นะเขาจะให้ตรวจผลการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐในเดือนธันวาคมนี้ เมื่อทราบผลก็จะได้เงิน ทราบผลว่าลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐผ่าน ผ่านเกณฑ์ที่จะได้เงินหมื่นดิจิทัลนั่นแหละ รัฐบาลเขาจะจ่ายเงินหมื่นให้ผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวของชาวนาอีกในเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้โดยจ่ายไม่เกินตรุษจีนอันนี้ก็ได้เป็นเด้งที่สองคือเงินหมื่นจะเป็นเด้งที่สองสำหรับคนในครอบครัวชาวนา อันที่หนึ่งได้ไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่อยู่แล้วอันที่สองก็จะ มีการทยอยจ่ายคนละหมื่นละหมื่นให้กับบุคคลในครอบครัวของชาวนาไม่ว่าจะเป็นมีคนพิการก็ได้หมื่นไปแล้วมีคนได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็ได้หมื่นไปแล้วผู้สูงอายุรอมกราหกแปดสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ผ่านก็จะได้เงินหมื่นในเดือนมกรานะครับส่วนคนอื่นๆอายุสิบหกปีขึ้นไปในครอบครัวของชาวนา ถ้าใครลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะครับรอตรวจผลการลงทะเบียนนะครับ เมื่อทราบผลว่าผ่าน ก็จะได้เป็นเงินดิจิทัลซึ่งรัฐบาลบอกว่าจะจ่ายเป็นเงินดิจิทัลในเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อไป นะครับสรุปก็ให้กำลังใจชาวนานะครับคลิปนี้แม้ว่าจะได้ไร่ละพันไม่ถึงยี่สิบไร่เหมือนปีก่อนๆก็ได้อยู่นะครับรัฐบาลช่วยอยู่ประเด็นที่หนึ่งก็เรียกว่าเด้งที่หนึ่งส่วนเด้งที่สองก็รอรับเงินหมื่นสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับรัฐบาลก็จะมีการทยอยจ่ายตามหลักเกณฑ์ต่อไปได้อีกคนละหมื่นก็เป็นเด้งที่สองก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นกำลังใจให้กับชาวนาวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ